สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะเราก็มาพบกันในคลิปวิดีโอที่2นะคะของหน่วยการเรียนรู้ที่1เรื่องร่างกายของเราเราก็จะมารู้จักเกี่ยวกับอาหารที่เราควรรับประทานเนาะในคลิปวิดีโอที่1เมื่อสักครู่นี้เราก็เรียนรู้ไปแล้วว่าสารอาหารที่ร่างกายจําเป็นต้องการเนี่ย มีสารอาหารอะไรบ้างแล้วสารอาหารแต่ละอย่างให้ประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราควรจะรับประทานสารอาหารต่างๆที่เรารู้จักประโยชน์ของมันไปแล้วเนี่ยมากน้อยแค่ไหนไม่ใช่ว่าฉันรับประทานทุกอย่างเยอะเกินก็ไม่โอเคเราจะต้องรับประทานอย่างเหมาะสมเราจะมาดูกันว่าในหนึ่งวันเนี่ยควรรับประทานอย่างไร ทีนี้เราก็จะมารู้จักเครื่องมือชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าทงโภชนาการอ่ะทงโภชนาการเนี่ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญเลยนะคะที่จะช่วยให้เรารู้ว่าเราควรรับประทานอาหารมากน้อยเพียงใดอ่ะเรามารู้จักคำว่าทงโภชนาการคืออะไรก่อนอ่ะทงโภชนาการหน้าตาเป็นสามเหลี่ยมคว่ำนะคะ แบบมุมขวาล่างของจอเนาะหน้าตาประมาณนี้เป็นธงสามเหลี่ยมควม่ำอ่ะเรามาดูกันเลยว่าธงโภชนาการคือภาพจำลองของสัดส่วนอาหารที่จะแนะนำให้คนไทยเนี่ยรับประทานในหนึ่งวันอ่ะภาพจำลองสัดส่วนอาหาร ที่คนไทยควรรับประทานควรรับประทานหรือบริโภคเนี่ยใน1วันอ่าใน1วันเราควรกินอะไรบ้างมากน้อยเพียงใดโดยที่ทงโภชนาการเนี้ค่ะ เขาถูกผลิตขึ้นมาโดยกองโภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณาสุขก็คือเขาวิเคราะห์มาแล้วว่าการำดำรงชีวิตของคนไทยเนี่ยควรจะรับประทานอาหารประเภทไหนบ้างมากน้อยเพียงใดซึ่งหน่วยงานกระทรวงสาธารณาสุขเนี่ยคะ่ะที่เขาวิเคราะห์มาเนี่ยเขามีหน้าที่ในการดูแลส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยบริโภคหรือรับประทานอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการเพื่อให้คนไทยมี สุขภาพที่ดีนั่นเองอเพื่อที่จะมีอะไรคะเพื่อที่จะมีสุขภาพดีคนที่ทำขึ้นมาก็คือกองโภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ทีนี้ทงโภชนาการก็คือปริมาณอาหารที่ควรรับประทาน1วันอะพูดสันส้นๆธงโภชนาการก็คือปริมาณอาหารที่คน1คนควรรับประทานใน1วันนะคะมีอะไรบ้างอ่ะธงมันเป็นสามเหลี่ยมควม่ำใช่ไหมลูกธงมันเป็นสามเหลี่ยมควม่ำเขาก็จะแบ่งออกเป็น4ชั้นนี่คือชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3และชั้นที่4โดยที่เวลาเราสังเกตธงเราจะเห็นว่า ความใหญ่ของแต่ละชั้นมันไม่เท่ากันนั่นแปลว่าชั้นไหนที่ใหญ่ๆแปลว่าเราควรรับประทานอาหารในชั้นนั้นๆน่นะเยอะๆหน่อยแล้วชั้นไหนที่น้อยๆก็ควรรับประทานแค่นิดเดียวอะ่ะพื้นที่ของธงน้อยรับประทานน้อยพื้นที่ของธงมากให้รับประทานให้เยอะๆอ,อ่ะทีนี้มาดูทีละชั้นว่าชั้นที่1คือชั้นอะไรชั้นที่1เป็นสารอาหาร ประเภทข้าวแป้งเขาบอกว่าให้กินให้ปริมาณมากที่สุดเลยก็คือควรจะกินเยอะที่สุดใน1น่วันประมาณ8ทัพพีเนาะข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวหรือขนมปังเนี่ยปริมาณทั้งหมดในวันหนึ่งก็ประมาณ8ทัพพีเขาบอกว่าให้กินให้มากที่สุดเลยโดยที่มันเนี่ยจะเป็นแหล่งพลังงานหลักเลยนั่นก็คือคาร์าโบไฮเดรตอะคาร์โบไฮเดรตเรียนไปแล้ว ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายใช่ไหมคะทำให้ร่างกายแข็งแรงเติบโตเนาะต่อมาขั้นที่2ค่ะเป็นพืชผักผลไม้เขาบอกว่าให้รับปริมาณให้รับประทานในปริมาณที่รองลงมากินคาร์โบไฮเดตให้เยอะที่สุดแล้วรองลงมาก็คือผักผลไม้นั่นก็คือได้ธาตุอาหารประเภทวิตามินแล้วก็แร่ธาตุใยอาหารนั่นเองเอ่ะเยอะสุดคือคาร์โบไฮเดตแล้วก็แร่ธาตุวิตามิน ต่อมาค่ะชั้นที่สามชั้นที่สามดูจากภาพแล้วเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นนมแล้วก็เป,เ, 3, เป็นเนื้อสัตว์อ่าชั้นที่สามเป็นเนื้อสัตว์นมแล้วก็พวกถั่วต่างๆนะคะให้สารอาหารประเภทโปรโตีนและทีนี้โปรโตีนก็ควรรับประทานนะในปริมาณที่ ไม่เยอะจนเกินไปแล้วไม่เหมือนคาร์โบไฮเดรตไม่เหมือนวิตามินแระธาตุให้ลองลงมาเป็นดับที่3ให้กินในปริมาณที่พอเหมาะพอควรแล้วดื่มนมก็ควรดื่มเป็นประจำด้วยจะได้มีกระดูกและฟันที่ทำไมแข็งแรงอ่ะต่อมาในขั้นที่4ชั้นที่4ชั้นที่4เนี่ยเป็นชั้นที่มีพื้นที่เพียงสามเหลี่ยมอันนิดเดียวเองแปลว่าให้กินเยอะหรือกินน้อยกินน้อย,อยพอจ้าสามเหลี่ยมนิดเดียวเอง บอกว่าสารอาหารประเภทนี้ในชั้นที่4ก็คือน้ํามันน้ําตาลเกลือหรือเครื่องปรุงเนี่ยพวกเครื่องปรุงปรุงรสต่างๆเนี่ยน้ำมันแล้วก็เครื่องปรุงรสเนี่ยให้กินน้อยๆเท่าที่จําเป็นก็พอทาไมเราควรกินน้อยๆที่จําเป็นมันไม่ได้สําคัญมากเลยเครื่องปรุงมันแค่ทาให้เรารู้สึกทําไมคะอร่อยเท่านั้นเองทําให้เรารับประทานอาหารได้อย่างอเอร็ดอร่อยนั่นเองอ่ะถ้ามี คำถามจงตอบคำถามต่อไปนี้การรับประทานอาหารตามธงโภชนาการอาหารกลุ่มใดควรรับประทานให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นจะเจอในข้อสอบการรับประทานอาหารตามธงโภชนาการอาหารกลุ่มใดควรรับประทานให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นคะ 1. น้ํา้ำตาลเกลือ 2. อเนื้อสัตว์นม 3. ผักผลไม้ 4. ข้าวแป้ง 1. น,น้ำตาลเกลือ 2. เนื้อสัตว์นม 3. ผักผลไม้ 4. ข้าวแป้งตอบอะไรคะตอบชอยที่1ไงคะให้รับประทานเท่าที่จำเป็นนั่นก็คือเครื่องปรุงหรือน้ำตาลเกลือนั่นเองอ่ะทีนี้ เราก็จะมาดูกันต่อเรารู้จักธงโภชนาการไปแล้วเราก็จะมารู้จักโภชนะบัญญัตินะคะโภชนะบัญญัติก็คือข้อแนะนําในการรับประทานอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการอ่าเรามีธงโภชนาการมาแล้วเราก็จะมาดูดูหลักกันบ้างหลักในการรับประทานอะ่ะโภชนะบัญญัติก็คือข้อแนะนําใน การรับประทานอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการซึ่งมันมีอยู่ทั้งหมด9ข้อค่ะโภชนาบัญญัติก็คือข้อปฏิบัติข้อปฏิบัติมี9ข้อ ข้อ1เขาบอกว่าให้รับประทานอาหารให้ครบหหมู่รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่และแต่ละหมู่เนี่ยให้หลากหลายให้รับประทานให้หลากหลายอาหารได้หลากหลายชนิดหน่อยแล้วก็จะได้รับสารอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็ให้กินข้าวเป็นหลกักหลักสุดเลยก็คือข้าว แล้วก็ให้รับประทานผักผลไม้เป็นประจำแล้วก็ให้รับประทานพวกปลาเนื้อสัตว์ที่มันไม่ติดมันด้วยนะเนื้อสัตว์ไม่ติดมันไข่แล้วก็ถั่วที่เป็นมเมล็ดแห้งข้อ5ให้ดืม่มนม ดื่มนมในที่นี้ต้องดื่มนมให้เหมาะสมกับวัยของเราด้วยอ่ะและรับประทานอาหารที่มีไขมันให้น้อยๆหน่อยไขยมันแต่พอควรก็คือกินไขมันน้อยๆข้อที่7ให้หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหวานจัดเค็มจัดหลีกเลี่ยงหวานจัดเค็มจัด ข้อ8ค่ะข้อ8ให้รับประทานอาหารที่สะอาดปราศจากสิ่งปนเปื้อนให้รับประทานอาหารที่มันทำไมสะอาดแล้วก็ปราศจากสิ่งปนเปื้อนข้อ9ให้งดหรือลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ให้งดหรือลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์งดก็คือไม่กินไปเลยก็ได้หรือใครกินอยู่ก็ให้มันลดลงหน่อยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเหล้าดื่มเบียร์เนี่ยให้มันน้อยลงหน่อยเพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะโภชนะบัญญัติข้อแรกรับประทานอาหารห้ามูแล้วก็ให้มันแต่ละหมูเนี่ยหลากหลายหน่อย2กินข้าวเป็นหลกักสมผักผลไม้กินเป็นประจำสี่เนื้อสัตว์เนี่ยให้กินเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันกินไข่กินถั่ว5ก็ให้ดื่มนมด้วย 6ไขมันเนี่ยน้อยลงหน่อยเจ็ 7. รสชาติเครื่องปรุงที่มันหวานจัดเค็มจัดนะก็ให้หลีกเลี่ยงเลยไม่ควรรับประทานรสชาติที่มันมากจนเกินไปแล้วก็ให้กินอาหารอย่างสะอาดด้วยให้ดูความสะอาดด้วยนะและงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะอ่ะเราก็ทราบโภชนาบัญญัติทราบธงโภชนาการไปแล้วเนี่ยลองมาทำแบบฝึกหัด ท้ายบทนะคะมีแบบฝึกหัดที่เกี่ยวข้องกับคลิปวิดีโอที่เรียนไปทางในคลิปที่1กับคลิปที่2เนี่ยลองทำแบบฝึกหัดดูเนาะเดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมาเรียนเรื่องระบบย่อยอาหารการ,ารเรารู้จักอาหารแล้วเราก็ต้องมารู้จักระบบย่อยอาหารว่าร่างกายจะนำอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยไปทำอย่างไรต่อเนาะก็ก่อนที่จะกดคลิปที่3 นักเรียนก็ทําแบบฝึกหัดซะให้เรียบร้อยก่อนนะคะสําหรับคลิปวิดีโอที่2นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นักเรียนสงสัยอะไรพิมพ์ถามใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ